มากๆครับผมพี่อาไอมาบอมากครับผมพี่อาไอก็มานะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งหลังห่านอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังเวทีอีกหนึ่งรอบก็แล้วกันนะครับผม ว่าจะลองไม่เข้าเสนอไรแต่ตัดใจไม่ได้เลยต้องซื้อซ้ำนาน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  บ่ซื้อบ่ได้ได้พี่น้อง เสิร์ฟความสุขมากครับผมมือนี้มือนี้เตรียมเสิร์ฟความสุขให้พี่น้อง วันนี้ไม่มีแค่เสียงวิหคนะจ๊ะมีอลังการโชว์ด้วยนะจ๊ะห้ามพลาดเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อคุ้มแห้งพี่น้องครับผมบัตรราคารอยี่สิบกว่าบาทเอ้า อาจารย์นักดนตรีไม่เตี๋ย อาจารย์นักดนตรีเตี๋ย เอาคือเปลี่ยนตำแหน่งหรูแท้ ไอ้ไอ้พวงว่าข่อยปูศาสตร์ไว้แล้ววะสัน พวงลำเพิ่นไอ้พวงลำเพิ่น <laughs> พวก ไพ่ใหญ่ศาสตร์ข่อยอะสัน
ศาสนาเวทีมีแต่เขียนว่าผัวบอดนู อ่าต้องมาเล่นบันไทยบันไทยเวลาถ้าอยู่
อ่านตะวันเหลี่ยมมายืนตีไพ่ใหญ่ศาสตร์ข่อยเอาสั่นเฮ้อป่ะเนี่ย ไอ้พง
ใหญ่เลยล่ะ
ใหญ่รถ
งามอยู่หลังเวที
ใหญ่มาอยู่หลังเวทีว่าสั่นไอ้ มีผัวนะก็ตีตีนั่งพี่ว่าสั่น อะแต่
ตรงวัดนี่เหรอตรงวัด
มือนี้ เฮ็ดหมดทุกแผนกพี่น้อง บ่เฮ็ดแต่ครัวเพราะว่าเฮ็ดแนวกินบ่แซ่บติเรื่องใด เพิ่นบ่เฮ็ดน้ำเตะอ่าขอดูหน้าพี่อายหน่อยค่ะ คนที่เกิดนั่งร้านแล้ว <laughs> คนที่เกิดนั่งร้านแล้ว อัน ยังก็ เฮ็ดงานคือหลอนเงินติพิรดาทำได้ทุกอย่างว่าซั่น เฮ็ดหมดได้พี่น้องเฮ็ดหมดครับผม อืม นี่แหละพี่น้อง ผู้นี้แหละพี่น้องเฮ็ดหมดนะครับผม นี่ ตอนนี้ลูกๆศิลปินในเสื้อเรานะครับผมกำลังไปยางงานอยู่พี่น้องอาบน้ำอาบทาอยู่ครับผมกินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อแดนเซอร์เฮาตอนนี้กำลังตากชุดพี่น้องครับผมเตรียมตัวแต่งหน้าแต่งตาคืนนี้ เริ่มโชว์เปิดสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับการแสดงเต็มรูปแบบหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้นะครับผมมาเจอกันเด้อประเพณีบุญเหล่าพระยืนนะครับผมอยู่บ้านพระยืนพี่น้องอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับชมฟรีสอดแจงน้ำกันได้พี่น้องเด้อมือแรกนี่พี่น้องผู้ใดที่มาบ่หอดจอดบ่ถึงครับพี่น้องกทมพี่น้องต่างประเทศครับผมมีไลฟ์กลุ่มปิดด้วยบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเด้อนางอุสา มาบอนอมาไปเนาะมาแล้วครับผมน้องน้ำตาลมาแล้วนะครับผมนี่พี่น้องอันนี้จะเป็นในส่วนของบริเวณด้านบนเวทีนะครับผมไปปีทีมไฟ ทีมต่อทีมฉากนะครับผมทุกๆแผนกกำลังติดตั้งนะครับผมกำลังเช็คระบบเช็คความพร้อมบริเวณด้านบนเวทีคืนนี้การแสดงเต็มรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมตอนนี้ทีมไลเถิง Channel ครับเดินทางมาหอดจอดถึงแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดินทางมาหอดจอดถึงแล้วครับผม ยายใหญ่สาดคอยเด้อ ด้านหน้าสีแดงตรงกลาง อันใดล่ะพี่น้องอันพุนบออันพุนบอ ท้ายๆรถบอกพี่น้องรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมพิรดา มองมาทางกรุงเทพหน่อยแม่อยู่หน้ากล้องลูกเบิร์ดอยู่ครับผมนี่พี่น้องตอนนี้ทีมไลท์ถึง Channel มาถึงแล้วนะครับผมทีมไลท์ถึง Channel ห้องกับมหอดแดวเตรียมตัวนะครับผมเช็คระบบเตรียมความพร้อมนะครับผมในส่วนของคุณภาพนะครับผมไฟแสงสี ในไลฟ์สดกลุ่มปิดคืนนี้เจอกันด้วยพี่น้องเด้อจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเด้อพี่น้องครับผม อี พี ที่ยี่สิบเก้าแล้วเด้อพี่น้องขอบพระคุณทุกความมาความแพงจากพี่จากน้องครับขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับขอบพระคุณพี่น้องที่ support สนับสนุนนะครับผมลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรด้วยดีเสมอมาตั้งแต่ อี พี แรกจนมาถึง อี พี ที่ยี่สิบเก้าแล้วปัจจุบันนี้พี่น้องก็ยัง support คือเก่าบ่ห่างบ่หายบ่หนีบ่จากเลยพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆครับผมนั่งอุตสาหอยู่หลังห้านครับผมหายายไฟเนี่ยยายไฟเพิ่นกำลังไปงานงานอยู่ครับพี่น้อง เอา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  อีเหมียวเห็นรถบ่นั่น นี่พี่น้องสถานที่กว้างขวางมากสถานที่ อาจารย์ที่กว้างขวางพี่น้องครับผมมื้อนี้แต่ว่ามีต้นไม้แน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเขามีต้นไม้แน่จักหน่อยครับผมแอดมินมากินลูกชิ้นนำกันครับผมโอ้อยู่ใส่เนาะ อยู่ใส่หลายพี่น้อง ตอนนี้ด้านหน้าเวทีเฮาพี่น้องเขากำลังคึกคักครับผมกำลังแตกสวดสวดออกมาด้านหน้าเวทีเด้อพี่น้องเด้อถือสาถือเสือออกมาครับผมปูจองบริเวณด้านด้านหน้าเวทีฝั่งทางนี้ยังว่างอยู่นะครับฝั่งทางนี้ยังว่างอยู่รีบเร่งเร็วไวเลยนะจ๊ะมาก่อนนางหนามาสานางหลังเด้อพี่น้องเด้อมาเจอกันนะครับผมเสิร์ฟก้นมาพี่น้องพะยืนเสิร์ฟความนัวส่งความแซ่บพี่น้องคือเก่าคือเดิมมาเจอกันนะครับผมวันนี้เสียงวิหคบวกอลังการโชว์นะครับผมป้าสะออนสาดาหนาที่สะออนไลฟ์พี่น้องสะออนกำลังใจพี่น้องที่เดินทางมารอให้กระร่างแรงใจลูกมาล่ำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้ครับทีมไลฟ์ถึง Channel มาถึงแล้วนะครับทีมไหลมาหอดแล้วเด้อ บ่มาทางอุบลบ่จ้ามีมีทางอุบลนะครับผมประมาณช่วง ช่วงปลายเดือนไหมทุกคนประมาณช่วงปลายเดือนบ่พี่น้อง พี่น้องสามารถเช็คตารางคิวงานนะครับผมคิวงานการแสดงของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรได้ที่หน้าเพจได้เลยนะครับผมตอนนี้แอดมินเขาลงไว้แล้วพี่น้องธันวาคมหกแปดถึงพฤษภาคมหกเก้านะครับผมธันวาคมหกแปดฮอดพฤษภาคมหกเก้าตอนนี้ลงตารางคิวงานให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องสามารถบันทึกไว้ในโทรศัพท์ได้ด้วยพี่น้องเด้อคิดถึงเมื่อไหร่ก็แวะมานะจ๊ะใกล้ที่ไหนมาให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะมาเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกคิวงานสถานที่ครับผมขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการจัดงานคณะเจ้าภาพทุกทุกท่านครับผมที่เมตตาลูกๆเสียงวิหคครับลูกๆหมอลำอลังการโชว์ได้ไปร่วมสมโภชประดับเกียรติเป็นดอกไม้ประดับงานทุกๆสถานที่นะครับผมขอบพระคุณหลายครับพี่น้องครับผมหมอลำเสียงวิหคฤดูกาลปีที่หกแล้วก็หมอลำอลังการโชว์ฤดูกาลปีที่หนึ่งคิวงานการแสดงยังพอมีว่างอยู่ครับผมพี่น้องผู้ใดที่สนใจอยากได้ลูกหลานไปร่วมสมโภชประดับเกียรติในงานเด้อพี่น้องเด้อติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า หก เก้า แป ด เก้า ห้า ห้า ศูนย์ เก้า หก เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า สายตรงหาบอสนุได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมบรรยากาศด้านหน้าเวทีตอนนี้ป้ายไฟเอาขึ้นแล้วพี่น้องเสียงเด้อพี่น้องนี่พี่น้อง นี่ เสียงไม่หกเด้อพี่น้อง นี่เสียงเด้อพี่น้องขึ้นแล้วพี่น้องคืนนี้ลำเรื่องอย่างน้อยจ้าอยากดูอรชรจ้า อรชรเดี๋ยวติดตามนะพี่น้องเด้อพี่น้องต้องติดตามนะครับผมในกลุ่มปิดนะครับผมบ้าวเบิร์ดกับบ่สามารถได้แต่การันตี confirm เลยพี่น้องว่ามื้อนี้ลำเรื่องหยังหาลังเทือเจ้าภาพมาของามตาเด้อพี่น้องห้างเทือเจ้าภาพก็มาขออรชรบางเทือเจ้าภาพก็ขอเกาหลีผีหน่อยเด้อพี่น้องเด้อติดตามชมนะครับผมอย่าห้ามพลาดชมเด็ดขาดวันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ อี พี ที่สิบเก้านี้บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเด้อแม่ซื้อกลุ่มปิดตั้งแต่น้องอาไอเขามายังไม่เคยข้ามแม้แม้แต่ละเดียวอู้ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับผม มองย่ายถือกระเป๋าโอ้มองย่ายถือกระเป๋าขอดูหน้าพี่อาไอหน่อยค่ะน้องไอกำลังพักผ่อนอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันด้านบนเวทีในค่ำคืนนี้เด้อพี่น้องเด้อแต่งตัวงามๆครับผมมาพอกันพี่น้องครับผมเตรียมตัวมอบก้มมนก้มซึ้งให้พี่น้องมื้อนี้แนวอยู่แนวกินบ่อึดบ่อยากพี่น้องสปริงบอร์ดสไลเดอร์ปลาหมึกตำบักหุ่งไข่ย่างพี่น้องครับผมเขากีมีมืดไข่ปิ้งพี่น้องครับผมแนวอยู่แนวกินบ่อึดบ่อยากพี่น้องครับผมพ่อค้าแม่ขายเฮาเตรียมแนวอยู่แนวกินมาฝากพี่ตอนน้องพะยุนขึ้นนี่มาเจอกันนะครับผมบุญเหล่าประเพณีบุญเหล่าพระยืนนะครับผมอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นเอาพี่น้องครับผมบัดที่นี่ก็ถึงเวลาสมมาประกวนแล้วบาเบิร์ดกสิขอพี่น้องอวยลงจักหน่อยก่อนไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวก็เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเรามาเจอกันในคืนนี้ที่ไลฟ์เถิง Channel นะครับผมสำหรับช่วงนี้ขอบพระคุณทุกแรงใจจากพี่น้องครับผมที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้ลูกๆมาลำเสียงไม่หกนกพงศกรครับขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงด้วยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับพี่น้องที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปรอในกลุ่มปิดแล้วเจอกันคืนนี้สำหรับช่วงนี้บ่าวเบิร์ดนครินทร์แอดมินหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ